รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
หลักๆแล้วมันก็เป็นเรื่องของความอยู่ดีกินดี
เพราะคนเรามีความต้องการที่ไม่เหมือนกัน
ก็เพราะว่าทุกคนก็ต้องการสิ่งที่ดีที่สุด
ทางออกง่ายๆก็คือลงมือเข้าครัวทำอาหารเองเลยครับ
ดีกว่าใช่กว่า
อร่อยกว่าและเท่กว่า
พลพรรคนักปรุง homecooked ขอต้อนรับเพื่อนๆนะครับเข้าสู่ครัวที่ทำอาหารอร่อยที่สุดเลยนั่นก็คือครัวของที่บ้านเรานี่แหละครับและนี่คือพลพรรคนักปรุง homecooked สวัสดีครับ
พลพรรคนักปรุง homecooked
จะดีแค่ไหนครับถ้าเผื่อเราสามารถทำเมนูพาสต้าอร่อยๆได้ภายในเวลาประมาณแค่ห้านาทีนะครับวันนี้เราจะมาทำสปาเกตตี้ผัดกิมจิใช้เวลาไม่นานเลยครับปัจจัยที่ทำให้พาสต้าจานนี้นะครับรวดเร็วเหลือเกินนั่นก็คือนี่เลยครับ Agnesi Quick Cook Spaghetti เบอร์สามครับใช้เวลานะครับจากน้ำเดือดจนเส้นได้ระดับ al dente เพียงแค่สามนาทีเท่านั้นนะครับเส้นตัวนี้นะครับเป็นนวัตกรรมของทาง Agnesi นะครับเรียกว่าเป็นพาสต้าชนิดใหม่ที่ใช้เวลาในการต้มเนี่ยไม่นานในขณะเดียวกันได้เนื้อสัมผัสแบบเส้นพาสต้าที่มาจากอิตาลีเลยซึ่งสปาเกตตี้ตัวนี้นะครับมีสองขนาดให้เลือกใช้นะครับขนาดห้าร้อยกรัมแล้วก็ขนาดใหม่ออกมาแล้วนะครับสำหรับคนที่ไม่อยากจะเก็บของเยอะๆสองร้อยห้าสิบกรัมสองรูปแบบนี้เลยนะครับในวันนี้เนี่ยนะครับพลจะใส่เป็นแฮมกระป๋องเราจะหั่นแฮมนะครับให้เป็นสี่เหลี่ยมเต๋าครับ และเพื่อความสะดวกรวดเร็วนะครับเราก็จะผสมตัวซอสปรุงรสไว้เลยนะครับ เราเตรียมส่วนประกอบทั้งหมดเรียบร้อยดีแล้วนะครับใส่เกลือครับผมหลังจากนี้น้ำเราเดือดแล้วใช้เวลาอีกประมาณสักสามนาทีครึ่งก็เสร็จแล้วครับเส้นพาสต้านะครับใส่ลงไปในน้ำเดือดนะครับหลังจากนั้นเราก็เริ่มจับเวลาได้เลยครับตั้งกระทะอีกใบหนึ่งนะครับน้ำมันครับผมใส่แฮมนะครับเราผัดแฮมเกาหลีนะครับให้พอขึ้นสีใช้ได้แล้วครับตักออกมาพักส่วนหนึ่งนะครับครึ่งหนึ่งก็พอครับใส่กิมจิครับผม ผัดกิมจิให้สุกขึ้นเล็กน้อยซอสที่เมื่อกี้เราผสมไว้นะครับเราใส่น้ำต้มเส้นลงไปประมาณสักครึ่งถ้วยครับเอาละครับตอนนี้พาสต้าเราครบสามนาทีแล้วสิ่งที่เราจะทำก็คือเราตักออกจากน้ำต้มเส้นเลยครับซอสที่เราผสมไว้นะครับใส่ลงไปเลยครับ เห็นไหมฮะใช้เวลาโดยรวมเนี่ยอยู่ที่ประมาณห้านาทีเท่านั้นครับปิดไฟครับผมน้ำมันงานะครับหนึ่งช้อนชายกออกและตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยครับ ว้าวลองดูสิครับเมนูพาสต้าน่ารับประทานขนาดนี้นะครับใช้เวลาโดยรวมอยู่ที่ประมาณห้านาทีใครจะไม่อยากทำล่ะครับ
เดี๋ยวกลับมาทำเมนูโบราณอย่างต้มจิ๋วกันนะครับที่ได้ความเปรี้ยวจากทั้งมะขามเปียกแล้วก็มะนาวรสชาติจัดจ้านพักสักครู่เดียวครับ
พลพรรคนักปรุง homecooked พลพรรคนักปรุง homecooked
สนับสนุนรายการโดยพาสต้าแอคเนซี่เทซี่ซอสปรารถนาให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีด้วยการเลือกใช้วัตถุดิบที่ดีในการปรุงอาหาร
หนังสืออิตาดากิมัส
กะทิถุงชาวเกาะอย่าลืมแช่เย็นเพราะคั้นจากมะพร้าวสดใหม่ น้ำมะขามเปียกเข้มข้นตราไร่ทิพย์มีจำหน่ายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านค้าใกล้คุณ
ต้มจิ๋วก็เป็นอีกหนึ่งในเมนูโบราณนะครับที่หลายๆร้านอาหารเนี่ยมักจะนำมาบรรจุลงเมนูกันครับสำหรับสูตรในวันนี้นะครับผมเลือกใช้เป็นเนื้อวัวส่วนร่องซี่โครงครับซึ่งเมื่อเราตุ๋นจนได้ที่แล้วนะครับเนื้อจะมีความนุ่มละลายเหมาะกับเมนูนี้มากๆเลยครับเราก็จะทำการต้มเนื้อก่อนนะครับ พอน้ำเดือดดีแล้วนะครับเราก็จะทำการช้อนฟองออกนะครับโอเคครับประมาณนี้นะครับผมก็จะทำการปิดฝานะครับเบาไฟตุ๋นเนื้อซี่โครงวัวของเรานะครับเป็นเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงครึ่งหรือจนกว่าเนื้อของเราจะนุ่มครับวันนี้ครบหนึ่งชั่วโมงครึ่งดีแล้วนะครับถ้าสังเกตนะครับเนื้อตรงส่วนร่องซี่โครงเนี่ยมันก็จะมีทั้งไขมันแล้วก็มีผังผืดอยู่นะครับพอมันเปื่อยนะครับเวลาที่เราเคี้ยวเนี่ยก็จะได้ความรู้สึกแบบหนึบหนับนะครับต่อมานะครับเราก็จะใส่หอมแดงนะครับกระเทียมไทยนะครับแล้วก็มันเทศนะครับอันนี้ผมหั่นมาแล้วนะครับก็ใส่ลงไปได้เลยเดี๋ยวเราจะต้มสักพักหนึ่งนะครับให้พวกนี้มันสุกซะก่อนครับในระหว่างที่เรารอให้หอมแดงมันเทศสุกดีนะครับเราก็จะมาเริ่มทำการปรุงรสชาติเลยนะครับความเปรี้ยวของเมนูนี้นะครับเราจะได้จากสองส่วนหลักๆก็คือน้ำมะขามเปียกแล้วก็น้ำมะนาวนั่นเองครับผมเลือกใช้มะขามเปียกของไร่ทิพย์นะครับจะมีทั้งขวดเล็กขวดใหญ่แล้วก็เป็นแบบซองแบบนี้นะครับตัวน้ำมะขามเปียกนะครับก็เป็นหนึ่งในวัตถุดิบที่คู่กับเมนูอาหารบ้านเรานะครับสามารถทำได้หลากหลายเมนูเลยไม่ว่าจะเป็นไข่ลูกเขยนะครับซอสผัดไทยทำแกงส้มนะครับหรือว่าเอาไปทำเป็นเครื่องดื่มก็ได้เหมือนกันครับหนึ่งในข้อดีที่ผมชอบมากๆเลยนะครับสำหรับการใช้น้ำมะขามเข้มข้นตัวนี้ครับก็คือความสม่ำเสมอของรสชาติครับเขาผลิตจากมะขามเข้มข้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับใช้เมื่อไหร่นะครับได้รสชาติแบบเดิมทุกครั้งใช้แบบนี้ก็สะดวกสบายครับเหมาะกับคนยุคนี้ครับผมเสร็จแล้วนะครับเราก็จะปรุงน้ำปลานะครับ ถ้าเราทำเมนูนี้ในปริมาณเยอะๆหรือว่าจะทำไว้เพื่อทานวันหลังนะครับให้หยุดที่ขั้นตอนนี้ก่อน เมื่อต้องการจะเสิร์ฟนะครับค่อยนำมาอุ่นร้อนใส่น้ำมะนาวใบกระเพราแล้วก็โหระพาก่อนเสิร์ฟครับทั้งตัวใบกระเพราใบโหระพานะครับแล้วก็น้ำมะนาวเนี่ยครับเมื่อโดนความร้อนนานๆนะครับกลิ่นของเขานะครับก็จะหายไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะใส่ก่อนเสิร์ฟนะครับก็จะได้กลิ่นที่ชัดเจนแล้วก็สดชื่นมากยิ่งขึ้นครับสำหรับวันนี้นะครับผมใช้พริกทั้งสองอย่างเลยนะครับก็จะมีพริกจินดาครับแล้วก็พริกขี้หนูสวนนะครับใส่เป็นลูกโดดลงไปนิดหน่อยเสร็จแล้วก็จะมีใบโหระพานะครับครึ่งหนึ่งแล้วก็เป็นใบกระเพราวันนี้ได้เป็นกระเพราแดงมานะครับถ้าใครไม่มีจะใช้เป็นกระเพราเขียวหรือว่าบางคนเรียกกระเพราขาวก็ได้เหมือนกันตอนนี้นะครับผมก็จะกดลงไปนะครับให้ตัวใบกระเพราใบโหระพาของเรานั้นจมอยู่ในน้ำนะครับก่อนจะจบนะครับผมก็จะบีบมะนาวลงไปนะครับแล้วก็ปิดไฟทันทีเลยนะครับพอบีบมะนาวเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันได้เลยครับ รีบทำรีบเสิร์ฟนะครับกินตอนร้อนๆอร่อยที่สุดครับสำหรับใครที่อยากทำเมนูนี้แต่ว่าไม่สะดวกในการหาซื้อมันเทศนะครับก็เปลี่ยนไปเป็นมันฝรั่งแทนอร่อยไม่แพ้กันครับ
พลพรรคนักปรุง homecook พลพรรคนักปรุง homecooked
สนับสนุนรายการโดย ผลิตภัณฑ์ตราแมคคอมิก หนังสือแคนดี้แมน หนังสืออิตาดากิมัส ผลิตภัณฑ์ตราทิวลิป
ใหม่น้ำปลาหวานแม่พลอยเครื่องแน่นกุ้งเต็มคำ เอาใจเด็กเส้นนะครับกับเมนูที่กินแล้วก็รู้สึกว่ามันจะอ้วนนิดๆแต่รู้สึกดีจังเลยเราจะมาทำบะหมี่หมูสามชั้นซอสพะโล้กันครับพลอยากจะได้ลุคที่แบบว่าดูแล้วเป็นญี่ปุ่นนิดๆนะครับเราเลยหั่นหมูสามชั้นให้ชิ้นกว้างนิดหนึ่งประมาณสักห้านิ้วสี่นิ้วประมาณนี้นะครับในการเริ่มต้นนะครับเดี๋ยวเราจะลวนน้ำตาลทรายเนี่ยให้เขาเป็นคาราเมลเมื่อเขาเป็นคาราเมลแล้วนะครับเราจะหยุดความร้อนของเขาโดยการใส่น้ำสต๊อกลงไปเล็กน้อยวันนี้พลใช้เป็นสต๊อกปลานะครับสต๊อกดาชิอยู่ด้านหลังซึ่งน้ำสต๊อกที่เราจะใส่ลงไปเนี่ยเรายังจะไม่ใส่หมดนะครับเราจะใส่ลงไปเพื่อแค่หยุดความร้อนของคาราเมลเท่านั้นเองนะครับดังนั้นสต๊อกที่เราใส่ต้องร้อนครับถ้าสต๊อกเย็นเนี่ยมันจะทำให้น้ำตาลแข็งนะครับน้ำสต๊อกของเราเริ่มร้อนแล้วนะครับหม้อด้านหน้าพร้อมแล้วเช่นเดียวกันเลือกใช้หม้อที่ก้นหนานะครับจะทำให้การกระจายความร้อนเนี่ยเป็นไปได้ด้วยดีครับคนจะใช้ถุงมือเนี่ยจับหม้อนะครับเขย่าน้ำตาลนิดนึงซึ่งเวลาในการตุ๋นเนี่ยครับเพื่อให้น้ำซอสเนี่ยเขากระจายทั่วดีนะครับคนจะใช้กระดาษไขปิดหน้าเดี๋ยวในระหว่างนี้นะครับที่เราทำคาราเมลพลก็จะตัดกระดาษไขไว้ก่อนเลยพับนะครับให้มีขนาดใกล้เคียงกับหม้อแล้วก็ตัดตรงกลางเล็กน้อยครับพอกลางมาเขาก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับใช้ได้แล้วครับคาราเมลเริ่มละลายนะครับเอียงหม้อไปมานะครับในขณะเดียวกันครับน้ำสต๊อกด้านหลังใช้ได้แล้วนะครับ ใช้ได้แล้วครับผมพอใช้ได้แล้วนะครับเราตักน้ำสต๊อกครับคนใส่ลงไปสามกระบวยเล็กๆนะครับอ่าลดไฟก่อนนะครับใส่โชยุตามลงไปครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ครับผงพะโล้ของแม่พลอยครับผงพะโล้นะครับเขาจะประกอบไปด้วยอบเชยโป๊ยกั๊กลูกผักชีพริกหอมแล้วก็พริกไทยฝรั่งเขาถึงได้เรียกผงพะโล้ว่า Five Spice นะครับก็คือเครื่องเทศห้าอย่างนั่นเองครับตอนนี้เขาก็จะข้นๆอยู่นะครับสิ่งที่เราจะทำก็คือว่าเราจะเอาชิ้นหมูเนี่ยครับลงไปลวนก่อนครับลวนให้เขาขึ้นสีนะครับ เอาละครับเนี่ยนะครับพลพยายามจะจัดชิ้นเนื้อหมูนะครับขิงครับผมรากผักชีกระเทียมใส่น้ำสต๊อกที่เหลือลงไปครับน้ำสต๊อกเราใช้ทั้งหมดแปดร้อยมิลลิลิตรนะครับเร่งไฟให้เดือดนะครับเดี๋ยวเราจะตุ๋นเขานะครับใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงซึ่งถ้าเกิดใครชอบให้แบบเปื่อยมากๆๆๆเลยจนยุ่ยนะครับชั่วโมงครึ่งก็ได้เช่นเดียวกันนะครับสิ่งที่เราทำก็คือเราจะช้อนฟองนะครับการเอากระดาษปิดที่หน้าเนี่ยนะครับมันจะทำให้การกระจายความร้อนเนี่ยทั่วดีรวมถึงชิ้นเนื้อสัตว์ที่อยู่ด้านบนนะครับเสร็จแล้วสิ่งที่เราจะทำก็คือปิดฝาครับ แล้วก็ลดไฟลงต่ำเราตุ๋นเขาไปเรื่อยๆด้วยไฟต่ำแบบนี้ครับไม่ต้องเปิดหม้อนะครับใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงครับเอาละครับสิ่งแรกนะครับก็คือเอากระดาษออกหมูสามชั้นตอนนี้นุ่มมากนะครับเพื่อนๆต้องระวังไม่งั้นเดี๋ยวเวลาเรายกขึ้นมาเขาจะขาด เสร็จแล้วนะครับในส่วนของหมูตรงนี้นะครับเพื่อรักษาความร้อน เราหาฟอยล์ปิดหน้าไว้ครับในตัวของน้ำซอสนะครับปิดไฟครับกรองครับผมเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวพลลองชิมดูนะฮะรสชาติกลมกล่อมแล้วครับไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยครับเดี๋ยวเราจะพักเขาไว้ประมาณสัก สามถึงห้า นาทีนะครับสังเกตดูนะครับข้างๆเนี่ยน้ำมันจะค่อยๆแยกตัวนะครับเดี๋ยวเราจะช้อนน้ำมันออกมาครับเดี๋ยวเราจะนำบะหมี่ของเรารวมถึงผักฮ่องเต้น้อยนะครับไปลวกในน้ำเดือดครับ หมูของเรานะครับยังร้อนๆอยู่เรานำผักของเราก่อนนะครับลงไปผ่านตัวซอสนิดนึง อันนี้บะหมี่ที่เราทำไว้นะครับเดี๋ยวพลจะเสิร์ฟหมดเลยคลุกเคล้าให้เขาพอร้อนดีนะครับปิดไฟเลยครับใช้ได้แล้วครับผม พลลวกบะหมี่สำหรับสี่ที่นะครับแต่จริงๆแล้วสูตรนี้ทำได้ถึงหกที่ด้วยกันนะครับเพื่อนๆจะเสิร์ฟกับบะหมี่เหมือนพลนะครับหรือจะเสิร์ฟกับเส้นใหญ่ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กหรือว่าจะกินกับข้าวก็อร่อยเช่นเดียวกันลองทำกันดูครับ
พลพรรคนักปรุง homecooked พลพรรคนักปรุง homecooked
สนับสนุนรายการโดย
มุตติมะเขือเทศอันดับหนึ่งจากอิตาลี
หนังสืออิตาดากิมัสหนังสือแคนดี้แมนธัญพืชและเครื่องเทศตราไร่ทิพย์
แป้งมัมเมดผู้ช่วยเชฟระดับห้าดาวสำหรับวันนี้นะครับอยากจะชวนเพื่อนๆทำขนมปังสไตล์ญี่ปุ่นน่ารักน่ารักกันนะครับขนมปังตัวนี้มีชื่อว่าเมลอนปังครับซึ่งเราจะสอดไส้มาด้วยครีมมัทฉะครับ โดสูตรนี้นะครับใช้ทั้งแป้งเค้กเล็กน้อยนะครับแล้วก็แป้งขนมปังเป็นส่วนใหญ่ซึ่งวันนี้พลใช้แป้งขนมปังของมัมเมดครับเป็นแป้งขนมปังที่มีกลูเตนสูงนะครับแล้วก็เนื้อแป้งเนี่ยสามารถดูดน้ำได้ดีเนื้อขนมปังที่เราได้เนี่ยครับจะเป็นใยไม่แห้งครับต้องบอกเลยว่าเป็นแป้งขนมปังที่มีคุณภาพที่ดีมากทีเดียวส่วนแป้งเค้กก็เป็นของมัมเมดเช่นเดียวกันนะครับเราได้ส่วนประกอบของแห้งแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ลงในโถผสมวันนี้เราจะใช้เครื่องตีโดยใช้หัวตีตะขอนะครับ ในชามผสมอีกใบหนึ่งนะครับนมสดน้ำสะอาดไข่ไก่หนึ่งฟองตีให้เข้ากันครับ ใส่ตามลงไปครับตีส่วนผสมด้วยความเร็วต่ำครับ พอส่วนผสมนะครับเริ่มจับตัวกันเป็นก้อนแบบนี้นะครับเมื่อกี้พลลองจับเวลานะครับใช้เวลาทั้งหมดสามนาทีเราจะใส่เนยลงไปครับพลหั่นเนยเป็นก้อนเล็กๆนะครับแล้วก็ทิ้งที่อุณหภูมิห้องเนยของเราก็จะนุ่มนะครับแล้วก็เข้ากับตัวโดได้ง่ายทีเดียวครับตีเนยเข้าไปในเนื้อโดนะครับแล้วเราก็คอยให้โดของเราเนี่ยมีลักษณะที่เนียนดีครับใช้ความเร็วต่ำนะครับในการตีขั้นตอนนี้ใช้เวลาค่อนข้างนานนิดนึงเดี๋ยวพลจะจับเวลาไปด้วยนะครับแล้วบอกเพื่อนๆว่าเราใช้เวลาไปทั้งหมดกี่นาทีนะครับในขณะเดียวกันครับเราจะมาทำตัวหน้าคุกกี้ซึ่งใช้เวลาไม่นานไปพร้อมๆกันเลยครับและสำหรับตัวหน้าคุกกี้นะครับพลก็ใช้แป้งของมัมเมดเช่นเดียวกันแต่เป็นตัวของแป้งเค้กครับ ในการทำคุกกี้โดนะครับที่จะมาเป็นตัวหน้าขนมปังของเราเราจะตีเนยที่เราพักให้นุ่มดีแล้วที่อุณหภูมิห้องกับน้ำตาลทราย ตีพอให้เข้ากันนะครับใส่ไข่ไก่ลงไปหนึ่งฟองตีต่อ หลังจากนั้นก็ร่อนแป้งเค้กมัมเมดพร้อมด้วยผงฟูตามลงไปแล้วก็ตีให้เข้ากันดีครับ ปาดข้างโถเล็กน้อยนะครับในวันนี้เราจะทำขนมปังทั้งหมดเก้าชิ้นด้วยกันดังนั้นเราชั่งน้ำหนักโดแบ่งออกเป็นพอชั่นเท่าๆกันสี่สิบห้ากรัมครับเสร็จเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นเราก็ปั้นเป็นก้อนกลม วางลงบนถาดคลุมด้วยฟิล์มถนอมอาหาร ตอนนี้นะครับ เวลาก็ผ่านไปประมาณยี่สิบนาทีนะครับโดเนี่ยจะสังเกตว่าเขาติดกันเป็นก้อนแบบนี้นะครับความ elastic ของเขาเนี่ยก็เป็น window แล้วใช้ได้แล้วครับผมเราไม่ต้องทำอะไรมากนะครับแค่คลึงเบาๆพอแล้วก็ใส่ในชามผสมนะครับคลุมหน้าด้วยฟิล์มถนอมอาหารนะครับเดี๋ยวเราจะนำไปพักนะครับในที่อุ่นๆเป็นเวลาเก้าสิบนาทีครับให้เขาขึ้นมาสักอีกหนึ่งเท่านะครับส่วนตัวหน้าคุกกี้ตัวนี้เราพักในตู้เย็นครับในระหว่างพักแป้งนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำตัวไส้คัสตาร์ดมัทฉะกันนะครับเราจะใช้แป้งข้าวโพดโคเน่นะครับเป็นแป้งข้าวโพดคุณภาพครับช่วยทำให้อาหารของเราเนี่ยมีลักษณะเนื้อเหนียวนะครับแล้วก็ใช้ปริมาณแค่ไม่มากครับและก็ไม่ขืนตัวด้วยครับผลตวงออกมาแล้วนะครับเราจะใช้ทั้งหมดยี่สิบกรัมครับนอกจากแป้งข้าวโพดเราก็จะมีน้ำตาลทรายนะครับมีผงมัทฉะพลจะใส่ลงไปในน้ำตาลทรายครับตัดรสด้วยเกลือนิดเดียวพอครับคนให้เขากระจายดีครับเพราะว่าผงชาเขียวเนี่ยเขาจะชอบจับตัวกันเป็นก้อนนะครับต่อมานะครับในหม้อใบย่อมๆนะครับ คัสตาร์ดของเราจะเนื้อข้นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอามาทำเป็นไส้เดี๋ยวเราจะถ่ายใส่ชามอีกชามหนึ่งนะครับแล้วก็คลุมหน้าของเขานะครับเพื่อให้หน้าเนี่ยไม่แห้งพักให้เย็นลงที่อุณหภูมิห้องนะครับก็ใช้เวลาพอๆกับการที่เราพักโดนี่แหละครับอ่าลองดูนะครับหลังจากที่เราพักไว้นะฮะพองขึ้นมากทีเดียวครับน็อกอากาศออกนะครับเดี๋ยวเราจะแบ่งเป็นเก้าชิ้นเท่าๆกันนะครับก่อนอื่นง่ายๆเลยนะครับพอเราออกมาแล้วเพื่อนๆชั่งน้ำหนักก่อนครับก้อนใหญ่ของเราอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ กรัมเมื่อเราหารเก้านะครับก้อนหนึ่งก็จะอยู่ที่ห้าสิบสองกรัมนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราวนมาที่ก้อนแรกของเรานะครับเดี๋ยวเราจะค่อยๆทำงานทีละก้อนนะครับที่เรายังไม่ใช้ให้คุมปิดหน้าไว้ครับเราค่อยๆนะครับยืดตัวโดของเรานะครับคัสตาร์ดตอนนี้เย็นลงดีแล้วนะครับเราจะแบ่งเป็นเก้าส่วนเท่าๆกันเก้าส่วนของผลเนี่ยเราจะใช้สกู๊ปที่ตักคุกกี้เบอร์ห้าสิบนะครับจะได้มาพอดีพอดีครับ เอาละครับเสร็จแล้วนะครับคุกกี้ที่เมื่อกี้เราเตรียมไว้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราเอาชุบลงในถ้วยน้ำตาลนะครับแล้วก็ใช้สเกรเปอร์นะครับกดลงไปเบาๆนะครับประมาณสักสี่เส้นแล้วก็นำมาวางไว้บนถาดอบครับ เช่นเดียวกันนะครับพลจะนำไปพักในเตาอบที่ไม่ได้เปิดความร้อนนะครับพักอีกห้าสิบนาทีครับเอาละครับหลังจากที่เราพักห้าสิบนาทีนะครับเขาจะขยายตัวขึ้นเราจะนำเข้าอบนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาโปรแกรมไฟล่างไฟบนใช้เวลาทั้งหมดสิบเจ็ดนาทีครับ เอาละครับร้อนๆใหม่ๆเลยนะฮะหน้าตาน่ารักน่าชังกันมากทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราจะพักให้เย็นลงสักประมาณสองนาทีนะครับก็พร้อมรับประทานแล้วครับ ขนมปังสูตรนี้นะครับนี่ฮะความโดดเด่นของเขาอยู่ที่เนื้อสัมผัสที่แตกต่างถึงสามรูปแบบนะครับด้านในก็จะมีคัสตาร์ดชาเขียวนะครับข้นๆทีเดียวตามมาด้วยขนมปังนะครับโอ้โหเป็นใยเนื้อเหนียวน่าทานมากทีเดียวจบด้วยคุกกี้กรอบๆที่อยู่ด้านนอกลองทำกันดูนะครับ หาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ